Down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me 'cause my
วันนี้มารับเด็กๆนะครับวันนี้นี่ลูกชายครับลูกชายผมเอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOMB7 Channel นะครับ และนี่ก็คือลูกชายผมนะครับ
น้องมังกรนะครับ
น้องมังกรนะครับ
นี่อะไรน้องเว้ยนะครับ
เด็กชายวีรการยอดแสง และก็น้องอาเว่ยนะครับนี่ครับน้อง
พาไป
ชื่ออาเว่ยนะครับเป็นญาติกับมังกรนะครับ
เตะฟุตบอลกันนะครับ ถือหน่อยเว้ยถือ
นี้เด็กๆจะพาผมไป
เว้ยรอนี่หน่อยนะ
สนามแฮปปี้ฟุตบอลคลับที่รัชดา
เอารถออกก่อน
18 นะครับ
เอามังกรถืออ่ะลูกชายถือ
ตรงแฮปปี้คอนโดนะครับ
Down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart
เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูรถของคนนี้ครับ เรียบรถของคนนี้ครับ รถแต่ง
Baby, I was born to
ผมจะไปกันแล้วไปครับ มาทีวีนะ
Baby, I was born to fight. Be yourself down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios.
นะครับวันนี้เอาลูกเอาหลานไปเตะบอลนะฮะ วันหยุด
Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up on the phone.
เราจะไปที่ไหนกันครับ
Industry ignores me, but I keep on
แฮปปี้คอนโดรัชดา10เอ๊ะรัชดา17เอ๊ะ18เนาะใช่ไหม ลืมไปแล้ว ไปแฮปปี้คอนโดกันดีกว่า
Last one left when the lights go
แล้วก็กดตัง
Last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
เอ๊ะ <laughs> พร้อมยังครับเว้ย พร้อมแล้วใช่ไหมไป สนามกีฬารัชดา
I was born to fight.
18แฮปปี้คอนโด ก็ขับไปที่ แฮปปี้คอนโด ข้างหน้าเราเองนะครับ ไปเด็กๆ อันนี้ก็คือสนามแฮปปี้คอนโดนะครับ นักฟุตบอล2คนไป <laughs> สนามกีฬาแฮปปี้คอนโดรัชดา18
โอ้ผมเจอเพื่อนแล้วครับเจอเพื่อนแล้วครับ <laughs> มังกรกับอาเว่ยเจอเพื่อนละ สวัสดีครับผม ไป เราไปจ่ายค่าบัตร ค่าสนามกัน
ไหน
เราก็จ่ายค่านี้ละ
อันนี้คอนโทรลใช่ไหม
ไม่มีของคนเล็กมังกร
แต่ว่าพื้นเท้ามันจะใหญ่กว่า
ใส่ไม่ได้ ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยววันหลังพาไปซื้อเดี๋ยวพาไปซื้อ เอาข้อมือมาก่อนเร็ว คนละ60 บาทค่าเข้า
เดี๋ยวก็ได้เลิกแล้วลูก5 โมงครึ่งอ่ะเดี๋ยววันหลังหนูค่อยซื้อ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้4:22แล้วค่ะพี่ได้ชั่วโมงนึง
น้อง ไปละเด็กๆ จ่ายค่าชั่วโมงละ ก็ ไปดูลูกๆหลานๆกันนะฮะ เด็กๆเขาก็มาซ้อมบอลกันที่นี่เยอะนะครับ ทีมชาติทีมอะไรก็มาซ้อมนี่ครับ ไหนมังกร สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์นักเตะดาวดังก่อนเป็นไงอยากได้อะไรนะ รองเท้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อเนาะโอเคไหม ฮะ นี่ครับ นี่ครับผิวไหวผิวไหวเลย <laughs> เมสซี่เจเลยเมสซี่เจเลย ว่าไงลูกชาย ไป ซ้อมซ้อมซ้อมกัน วันนี้ผมก็ นั่งดูเด็กๆนะฮะ <laughs> นั่งดูลูกชาย กับหลานนะครับเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆที่นี่ครับสนามกีฬานี่นะครับ แฮปปี้คอนโดรัชดา 18นะครับ นี่อาจารย์ฝรั่ง มาสอนเด็กๆนะฮะ นี่ สอนพื้นฐานการเตะฟุตบอล ระดับซูเปอร์สตาร์ นี่อาจารย์ต่างชาตินะอาจารย์ต่างชาติ น่าจะมาจากแอฟริกานะ เมสซี่เจเมสซี่เจลูกชายผมจะใส่ชุดเมสซี่ลูกชายผมชอบ เมสซี่ไงเลีโอเนลเมสซี่แบบ พยายามให้ผมไปซื้ออุ้ยดีดีดูดูโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่ เราต้องส่งเสริมให้เด็กๆเขามีกิจกรรม และก็เล่นกีฬานะครับ ประมาณนั้นแหละครับ เยี่ยมเยี่ยม 0-0นะครับ 0-0ครับเอาเท่าไหร่แล้วครับ1แต้มยังโอ้โหทีมเมสซี่ได้1แต้มแล้วเหรอ ไหนดูลีลาลูกชายก่อน เมสซี่เมสซี่ว่าไง แย่งบอลโอ้ลูกชายแย่งบอลละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่งกันเองซะแล้วครับ <laughs> พี่น้อง ตัวเล็กกว่าทุกคนเลยนะ แต่ความไว ไม่เป็นรองใครนะครับ <laughs> เอามังกรมาแย่งเลยมังกร ยิงไหมยิงไหม โอ้ยทำชิงบอลกันโอ้ย ทำชิงบอลกัน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อันนี้เท้าเปล่าแต่ไวนะคนนี้ ก็สนุกดีนะครับเด็กๆเขาเล่นบอลกันครับเราก็เป็นผู้ดูเป็นผู้ปกครองของเขานะฮะ นะครับเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว 1-1แล้วใช่ไหมครับ 1-1แล้วใช่ไหมครับโอ้โห ฝ่ายละ3คน ไปแล้วมังกร เลียวเนลเมสซี่รอด <laughs> โอ้โห
Come on, speed up. One. Here we go. Next. Here we go.
Very good. Well done. Well done. Well done. See the way he's coming also like Junior. Very good. Well done. Last one. Let's go last one. Set. Very good. Well done. One. Well done, Junior. That's it. Very good. Well done, Joe. Well done, Joe. Everything what I want.
ไอคนนี้เก่งไอคนนี้เก่ง มังกรแย่งเลยมังกร เฮ้ย เฮ้ยเกือบไป ไหนเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย เยี่ยมเยี่ยม เมสซี่นี่เร็วมากมีเลโอเนลเมสซี่อย่างเร็วเลยนะ เฮ้ย เออ มังกรเตะเข้าสองลูกแล้วนะ ดูกัน อุ้ยเก่งเก่งเก่งครับเก่งโอ้ โอ้ตัวเล็กแค่นี้ ป้องกัน การยิงได้นะ ไปเร็วเร็ว อืม3-2แล้วนะครับ แย่งครับแย่ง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  4-2แล้วครับ4-2แล้วครับ แล้วมังกรโอ้ยรอดโอ้ยโอ้ยเออ เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสู้ๆเอาเว้ย <laughs> มังกร มังกรแย่งได้ครับมังกรแย่งได้ เกือบไป <laughs> ไปแล้วครับเมสซี่ <laughs> มังกรโอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมทันทันแย่งทัน อุ้ยแย่งทัน <laughs> โอ้โหเกือบเกือบ เราต้องสนับสนุนเขาอะนะ ซื้อ สิ่งดีๆให้เขาอะนะทั้ง รองเท้าเสื้อ แล้วก็ สนามอะไรก็จัดให้ลูกอะ <laughs> มังกรจะเก่ง เท้าซ้ายนะครับ <laughs> โดน <laughs> เท่าไหร่แล้วกี่ประตูแล้ว 8-2 เนี่ย <laughs> 8-2 <laughs> แต่ยังไม่มีใครไปกดสกอร์ให้เลย นี่จับบอลอยู่ โอ้ทำไมไม่บุกไปเลยล่ะ <laughs> ไม่ยิงเลยล่ะ <laughs> ส่งทำไม <laughs> เท่าไหร่แล้วครับ5 ประตูต่อ 2แล้วครับทีมมังกรนำอยู่นะครับตอนนี้ ทีม เมสซี่ครับ <laughs> อ้าวผมมือหน่อยแปะ นี่ พักก่อนพักก่อนไป เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง อันนี้พักก่อนนะครับเด็กๆพัก รับรางวัลครับรับรางวัลเอาไหน
26
นี่นะครับความสุขของเด็กคือการได้เล่นนะครับ ผู้ปกครองอย่างเราก็นะ ต้องพร้อม สำหรับลูกเรา ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เราก็ไปมาหาสู่กัน และดูแลกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ